เดี๋ยวขออนุญาตลงไปวิทยาทานนะ เอาจะให้ทำอะไรเป็นไร
จมูกหอยเป็นพิษ
ไทรอยด์เป็นพิษ งูกับอสุรกายก็สิงมา ฝันถึงงูบ้างไหม งูอ่ะเคยไปฆ่าคือมันไหม ทุบเทิบมันไหม
เคยกิน
เคยกินนี่นะเห็นไหมน่ะงูกับอสุรกายก็สิงในตัวเรา ไปใส่บาตรบ่อยๆชำระหนี้สงฆ์เนาะ มันถึงเป็นอย่างนี้ไงวิญญาณเขาก็เลยอยู่ในตัว เราก็ต้องไปอุทิศให้เขาบ่อยๆหน่อยมันถึงจะดี เป่าให้เบาแล้วเนาะ โชคดีนะ ไปไล่
ลำไส้
ลำไส้อักเสบเหรอปวดท้องเหรอ ใส่บาตรไปปลาบ่อยๆเนาะดูที่โล่งไหมท้อง โล่งยัง จับดู ถ้ามันเบามันโล่งก็ไปใส่บาตร เป็นไง
ดีขึ้น
ดีขึ้นนะ ไปเตะคนต่อยคนทุบหัวสัตว์เข้าใจไหมเราไม่รู้ชาติไหนนะชาตินี้เราเคยไป ทำคนบ้างไหม
ไม่
เราไปทุบหัวอะไรบ้างไหมสัตว์น่ะ ฆ่าปลาฆ่านู่นฆ่าเนี่ย
ขาไก่ขาปลา
นั่นน่ะเจ้ากรรมเรารู้ไหม เป็นสังฆทานบ่อยๆไม่เป็นไรลงหวยมันก็รวยแล้วเนี่ย รวยทุกคน รวยทุกคนโชคดี